ไปมาแล้วหลายครั้งแล้วด้วย
โอเค
ไอ้นั่นป่ะพอสมอนป่ะ
จำได้ไหมจำได้ไหมภู
ใช่พอสมอนป่ะ
อันตรายนะ
พี่เข้าหลุมศพดอกปืนดีเข้าหลุมศพเข้าหลุมศพ
จำได้ไหมภู เมือง -70 เมือง -70 อะ
อ๋อพอสมอน
-70อะ
ที่มันดอกกระเป๋าอ่ะ
เข้าหลุมศพกันไหมเข้าหลุมศพเข้าหลุมศพกันเถอะ
เฮ้ย
โอเคตาย
ใครยิงปืนใครยิงปืน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อัลฟา
โอเคไป
ว้ายยิง bandit นี่หว่า
นี่พวกเขากำลังบู๊กันอย่างเมามันนะแล้วก็เดิน
หัวหายอีกแล้ว
หัวหาย
หายใจเกิด
เออผมก็หาย
หัวหายอีกแล้วหัวเปล่าตอนนี้
แรงนะ
เดี๋ยวก็กลับไปเหมือนเดิม
ตอนนี้สมาชิกก็เริ่มหายขาดแคลนตายห่าตายหมู่กันนะ
อืม
ไปฮะ
ก็
คือแบบไม่มีผ้าพันแผลไม่มีอาหารไม่มีอะไรกันนะ
พี่
แต่ตอนนี้กูกำลังจะตายเหมือนกันนะไม่มีอะไร
ตอนนี้พี่ไม่เคยมาเมืองนี้ว่ะพี่ไม่รู้จะหาจุดซุ่มจุดไหนดีวะ
มัน
ไป
รู้ว่าซ่อนจุดไหน
ตาม
บนหลังคาบน
โอ้
ไม่คือตอนเนี้ยเรา
หลังคา
บนหลังคาม้าเมืองม้า
อ่ะต้องซุ่มอยู่นอกเมืองก่อนถ้าเราวิ่งดุยเดเข้าไปในเนี่ยเราลองว่าตายแน่นอน
อะไรอะคอกม้า
ร้อยอู้
เคยละหลายรอบก็ตายหลายรอบแล้วครับ
หัก
ไอ้บนหลังคาแนะนำให้เป็นหลังคาแบนนะหลังคาเป็นแนวยาวไม่ดี
จะว่ายน้ำไปทำไม
เฮ้ยเข้า แคนเข้าไปไอ้นั่นก่อนป้าเข้าลงหลุมศพ
หลุมศพหลุมศพหลุมศพ
ตอนนี้กูไม่มีอะไรทำแล้วกูเอากระดูกไล่ตีงัว
หลุมศพก่อน คืนดี
เฮ้ย
ต้องการกระดูกไว้แค่เวลาขา
ระวังระวัง
เจอเลิฟทีเฮดเลิฟทีเฮด
บู
ที่ไหนตรงไหนตรงไหน
อย่าฆ่าแม่ง
จริงๆเลย
เลิฟทีเฮดข้าม
นั่นอะ
อยู่ไหนอ่ะ
เลิฟทีเฮด
ฆ่าเลย
ไปเลยเข้าไปเลยใช้นี่ปัดที่มันตีเลยกันอะ
เฮ้ย
เอากูเป็น bandit อีกแล้ว fuck you ไม่เป็นไร
เฮ้ยตาย
อยู่ไหนกัน
ตาย
แกโดนเลยกัน
ตีกัน
ตายพี่ไหม
อยู่ไหนล่ะครับอยู่ไหนล่ะครับ
แน่เลยได้ยินเสียง
อ้าวพี่ถามว่าอยู่ไหน
กิ้วอีกแล้ว
ตายเลย
ปืนเลกันใช้ปืน
เฮ้ยโอ้โหเลกันด้วย
ตาย
เฮ้ยเบนซ์ต้องช่วยพี่ยิงกันละเบนซ์ต้องช่วย
ตายหลายรอบแล้วเนี่ย
พี่ยังไม่เห็นมาเลยว่ะ
มันโหดเกินอ่ะมันอยู่ในหลุมศพ
เฮ้ยพี่เห็นชื่อแล้วพี่เห็นชื่อแล้วเห็นชื่อแล้ว
เฮ้ยเกิดทะเลทราย
เลกันมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่ยิงสองนัดดับเลย
เฮ้ยเบนซ์ระวังเบนซ์
ไม่หาไม่เจอ
เบนซ์หมอบเบนซ์หมอบ
เกิดทะเลทรายด้วย
เฮ้ยมันเห็นเราแล้วเบนซ์มันเห็นเราแล้วมันมาแล้ว
ออกเกม
ตาย พี่ไว้ตายแน่เลย
ขอชุบ
เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะเฮ้ยตายแล้วเว้ยเย็ด
ตายแล้วตายแล้วเจ๊
เฮ้ยโหดว่ะ
เบนซ์เบนซ์ออกมาเลยเบนซ์ออกมาเลยเบนซ์ออกมาก่อน
นี่ทำไมพี่ไว้โหดจังวะ
เรื่องเหลือขีด
แล้วพี่แกมาที่ฝั่ง
เดียวพอดีเลยอ่ะ ต้องรีบอ่ะ
พี่ไว้เราด้วยพี่ไว้ตา
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่หาเส้นทางรอ
ถ้าพี่ไว้เจอกระเป๋าก็โชคดีนะแต่ถ้าพี่ไว้ตายก็โคตรโชคร้ายเลย
เกือบแย่ว่ะเมื่อกี้
เออแต่ก็เดินอีก200 เมตรถึงแป๊บหนึ่ง
โอเคโอเค รีบมารีบมาตอนนี้เดี๋ยวพี่หลบกับเบนซ์ก่อนเพราะเบนซ์ใกล้ตายละพี่ไม่มียาด้วยดิเอ้ยมี
เดินอีกเป็นพันเมตร
bandage อยู่ไปใช้ไปใช้
น้อย
ผมมีเพียบเลยเต็มตัวเนี่ยยา
จริงๆ
พวกมียาก็ไม่มาหา
เดี๋ยวได้ไปเมืองพยาบาลกันอีกเดี๋ยวได้ไปกันอีก
ทั้งแบ็กเดททั้งกัน
เมืองพยาบาลเหรอเมืองอะไรว่าเมืองพยาบาล
อุ้ย
ก็บ้านพยาบาลที่แคร์รู้จักนั่นแหละ
อุ้ย
เออเมืองพยาบาลใครไม่รู้จัก
เอ้า
เมืองพยา
ก็พี่ไว้เรียกเมืองพยาบาลแต่ตอนแรก
เรียบร้อยโอเค
สงสัยถ้า
ไม่ใช่เมืองเมือง
เราเล่นอีกสักพักนี่เราต้องเข้าหาเหมืองหาของกันอีกแล้วแน่เลยวะ เพราะว่าแม็กเราจะหมดแม็กพี่จะหมดแล้วไง
ใช่ใช่
เลิฟทีเคอะมันเคยเป็นเพื่อนผมมาแล้วมันก็ไหลไปหลง
AK ปะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเดินอยู่บนถนนเส้นกลาง
มันเป็นเติร์ด
ไม่มีไม่มี
วะ
เฮ้ยเจอเมืองหลักโรเมโลโรเมเลียโรเม
โรเมโลโรเมโล
เออเมืองนั่นแหละ
หวานอยู่พิกัดอะไรแล้ว
เจอคนเดียวฆ่าก่อน
โอเค
เสร็จ
หวานอยู่พิกัดอะไร
กำลังเดินตามถนนไป
ใกล้ถึงแล้วเนี่ยพี่ไว้อยู่ตรงเส้นทางหลักเลย
โอเค
เฮ้ยทำไมมันมีปืน
ใครมีรองเท้าบ้างขอ
มาเบน
ตก
รองเท้าหน่อย
ว่าใช้ เยอะ
พี่เสี่ยวเบนตายเบนเหลือกี่หลอดตอนเนี้ย โอเคโอเค
สี่พี่
เฮ้ยเจออะไรกัน้
เฮ ย
โอ้มันใช้อะไรกันสามตายเลย
อีห่าอี
อยู่ที่ไหนอะ
เหี้ยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวพี่เจอพี่ไว้ละ
โอเคเอายาให้เบนหน่อย
เดี๋ยว
ให้พี่ด้วยก็ดี <laughs> แม่ง
เฮ้ยหมอกำลัง
แล้วไม่แพ็ค
จุกว่ะเมื่อกี้
ไปหมอตาย
ไม่แพ็คไม่แพ็คไม่แพ็ค
คนละอันเลยก็ได้เม็ดแพ็กอะ
นะคะ อ่ะเหลืออีกอันนึง
เดี๋ยวมาคราฟรวมกันได้โอ้แม่งเงยเกือบแย่
เฮ้ยเจอคน
เบนเต็มเปล่า
โอเค
อุ้ยปาลิต
เต็มแล้วเต็มแล้ว
โอเค
อ๋อพี่ถ้าเกิด backpack อะไรพวกอะไรหมดอะไรเงี้ย
ยิงยิง โอเคเรียบร้อย
ดูเลือดอะเอามาคาใส่ช่องแล้วมันสามารถเพิ่มได้ด้วย
ใช่ใช่
กูฆ่ากับบาเลต
อ้าวพี่ไม่บอกผมโยนทิ้งไปสองอันร่วงเลย
เซียนนะเซียน
เยี่ยม แจ๋วแจ๋ว
กระเป๋า bandage โยนทิ้งไปสองอันเลยใช้ไปเมื่อกี้
แย่
โอ้ อ่ะ
ค่าความดีทำไมไม่เพิ่มวะ
อีกรอบอีกรอบ
ไม่โดนอะไรกันอีกนะ
มาอีกรอบมาเข้ามา พยายามซุ่มหน่อยนะ
เห็นนะ
ไปคนละ
ตอนนี้
โอเค
มุมเลย
กำลังจะ
พยายามซุ่มหน่อย
มาแล้วพี่มารอที่สะพานหน่อย
ไปคนละมุมเลย
สะพานที่หักระหว่างต่อทะเลทรายกับ
บอกแล้วว่าอย่าบุกเข้าไปรีบบุกเข้าไปกันอ่ะ
ไปหาของอ่ะมันไอ้น่ะมีของดรอปดีอ่ะ
รู้แล้วมีของ drop แต่เราต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนไง
อุ้ยตกใจเจอวัวนึกว่าคน
เออเนี่ยเคยตกใจเจอวัวนึกว่าคนนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคน
วัวจะตกไหม
เอาไปไหนแล้ววะ
ใคร
มันเห็นแวบ
เดี๋ยวเมืองนี้
เราต้องระแวงตลอดเวลานะ
ๆมันไปอยู่ใสแล
ถ้าเราประมาท้
วมันอยู่ใส
เราก็จะอาจรอดก็ได้
เอ้า เมื่อกี้ยังเห็นแวบๆอยู่เลยไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยถึงสะพานแล้วพี่อยู่พิกัดเท่าไหร่ถึงสะพานแล้ว
เฮ้ยพี่ไว้คนเดี๋ยว
เฮ้ยนี่ไง โอเคโอเคตายยังตายยังตายเออ
อยู่พิกัด
ตายแล้วตายแล้ว
เท่าไหร่ พี่ไว้อยู่พิกัดเท่าไหร่
อู้ของบานเลย
มันเป็นแบนดิตเลย
พิกัดเหรอเดี๋ยวบอกให้โอ้แม่งมีแต่ของซุยสุไล่พิกัด-70ครับ
โอ้โห
Z 400
-70โอเค รับทราบกำลังไป
แสดงว่าพวกมันเพิ่งไอ้นี่มา
ใช่เพิ่งได้ของมา
นี่อันนี้พี่ไปสู้กันในเมืองที่มีคอกไม้ป่ะพี่
พี่ไว้ว่ายน้ำไปไหมมันจะมี ใช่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 
สู้ที่เมืองที่มีคอกไม้ไม่บอกอ่ะ
ลุงว่าไงนะหวานหวานว่าไงนะหวาน
เจอกันที่คอกม้ากัน
ว่ายน้ำมาตรงเนี้ยมันจะมีกล่องอยู่
เจอที่คอกม้าเหรอ
โอ
กลาง
เฮ้ยเจอคนเจอคนเย่เจอเพื่อนแล้วพี่ไว้รอด้วย
โอเคโอเคมา คุณภู
เลย
<laughs> ตายอย่างอนาถ
ตอนนี้กูก็เดินมาไกล
แต่เขามันตายคนเดียวแหละ
เฮ้ยแคนแคนยังอยู่นี่หว่าพี่
นั่นนั่นตรงนั้นมีกล่องระวังคนด้วยนะ
อือฮึ
พี่มีที่ว่าอะไรนะแบน
ใช่ตรงนี้มี เมืองนี้มีกล่องพยาบาลด้วย
ไอกระเป๋า bandage อะกระเป๋า bandage แบบหมดแล้วอะผมจะได้เอามาขาย
อะไรนะอะไรอะไรอะไรนะ
กระเป๋า bandage แบบหมดแล้วอะ
bandage มีอยู่มีอยู่
กระเป๋าแบบหมดแล้วเนี่ย
อ่า อยู่ที่อยู่
วันนี้ผม
อ่าน
ที่
เก็บไว้นะ
แม่งเจอถ่าน
อยู่ที่ใครนะอยู่ที่เบนซ์อะ
เดี๋ยวไปรอที่คอกม้านะ
ตรงนั้นมีอีก
เดี๋ยวนะ
เหลืออีก59 วิจะกลับ spawn ได้
เดี๋ยวไปรอที่คอกม้าอยู่รวมกันดีกว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียว
คอกม้าอยู่ข้างหน้าห้องม้าอยู่หน้าเมืองเลยน่ะ
เมื่อจะเจอหมู่บ้านไหม เนี่ยพี่ผมว่าเผื่อมันยิงมาไปซุ่มยิง
เฮ้ยคน อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
มอบลง
ยังไงวะ
อย่าไปยุ่งกับเขาพี่อย่าไปยุ่งกับยุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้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 ว
ยิงนัดเดียวเห็น
มันไม่มีปืนไม่มีปืน
เมืองคนนะ
แล้ว ไม่มีหาอะไร
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเจอตรงไหน
ไม่หาโดนแม่งโมเดลยิงทีเดียวตายเลย
อ้าวลุงหวานตายอีกแล้วเหรอ
ก
หวานอยู่ตัวไหนเนี่ยพี่ยังไม่เจอหวานเลย
และ ตายเยอะกันจริง
ำเออ เมื่อกี้ก็เดินลงไปในบ้านแล้วอะแล้วมันเจอคนน่ะ
บ้านหลังไหน
รีบไปคอกมาเดี๋ยวรีบไปคอกมากันเถอะ
บ้านหลัง เดี๋ยวแล้ว
มียากับ
ก็ตอนที่ว่ายน้ำกันเนี่ยมันจะมีบ้านอยู่หลังนึงทางมันเข้าได้
อะไรหนังสือ
ผ่านสะพานมายัง
ฮะผ่านมาแล้ว ก็ตรงที่ใกล้ๆกล่องอ่ะมันจะมีบ้านอยู่หลังนึง
อ๋อพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ไปคอกมาเดี๋ยวพี่ อยู่ไหนแล้ว
มันใช้นี่ไง
อยู่ไหน
เดี๋ยวตาย
พี่ไว้
เออตายรอบเลยวันนี้กู
ครับ
อยู่ไหนอะ
อยู่เมืองอยู่เมือง
เดี๋ยวผมไปรอคอกมานะ
โอเค เฮ้ยตอนนี้พี่เห็นคนอยู่เดี๋ยว
เกี่ยวทำไม
มาบนหลังคานะพี่ผมอยู่ข้างบน
อีก 600 เมตร
อ่ะฮะ
เกี่ยวถึงแล้วพี่ไว้รอแป๊บนึง
อีกกี่ร้อยเมตรแค่น่ะ
อีก
แม่งเอ้ยไม่มีมุมเลยว่ะ
900 เมตร
เขาอีก500 เมตร
อ้าวทำไมกลับ spawn ไม่ได้อะ กูอีก
ยืนนิ่งๆดิ
5 วิมันไม่นับอะ
อย่าเดินดิอย่าเดิน
ยืนนิ่งๆดิ
เมื่อกี้พี่เห็นอยู่คนนึงว่ะเบนซ์ระวังนะ
ตรงนี้อยู่ตรง ประภาคาร มันใช้โมเดลฮะ
โมเดลเหรอ
อือฮะ
โอเค
เออกลับได้แล้ว เอาของไปเก็บก่อน
โดนยิงไปนัดหนึ่งด้วยโดนยิงไปหลายนัดเหมือนกัน
หายไปไหนแล้ววะ
โอ้ย MP5
โอเคต อนนี้อยู่บนคอกม้าแล้ว
ใจเย็นใจเย็นรอก่อนรอก่อน
โอเค
ใกล้ถึงแล้ว เอาหำแหลก
พี่เสียวตรงสะพานอ่ะเบนซ์ระวังสะพานไว้นะ
สะพานไหน
สะพานขาดพี่เสียวมันโดนตุยหลังอ่ะ
อ๋อ รอกำลังรออยู่เหรอ
ไม่เป็นไร จะไปช่วย พร้อมกับดาบคู่ใจกาก
ยังไม่ได้เข้าเมืองสิเหรอพี่ไว้
ยังอยู่รอบเอ้ยนี่ไงมีคนมามีคนมา
เฮ้ยเจอคน
พี่มันอยู่ไหนผมจะไปช่วยพี่แล้ว
ถ้าดำน้ำเราก็มันก็จะเห็นชื่อเราแต่ว่า
แต่ถ้าไม่
เรียบร้อยครับ
ยังไงมันก็ยิงไม่โดนนะถ้าเกิดอยู่ในน้ำอ่ะ
ตายตาย
โดนโดนโดน
จะถึงแล้วเนี่ย
ถ้าเลนแมนก็
โดนยิง
ยากเว้ยถ้าเกิด
โดน
เบน
หลบดีๆอ่ะ
sniper โดน
ระวัง
โอ้ยจะถึงแล้ว
ในเมืองอ่ะพี่หาคนนั้นไม่เจอแล้วว่ะ
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างล่างใครวะมองชื่อไม่เห็น
กำลังว่ายน้ำไปหาพี่
เฮ้ยโกโกโจจีนนำหน้าไม่ใช่ครับไม่ใช่เพื่อนเรานะ
อยู่ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนภู
พลาด
คนธรรมดา
GRIN มีเลยกันนะ
คอกม้า
คอกม้าเหรอ
GRIAN มีเลกัน
คอกม้า
กินเยอะๆเราจะพร้อมรบกันแล้ว
มันชื่อเกรียนไอ้
เกรียน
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 เราจะรบกันแล้วเราต้องกินเยอะๆกิน
ใครมัน
พี่
ให้หมดนะ
ทักสกายมาวะ
อยู่ไหนครับพี่ไว้ พี่ไว้อยู่ใสอยู่ใส
แป๊บ อุ้ยอุ้ย
พี่ไว้อยู่ไหนมันอยู่ไหนผมจะไปฆ่าพวกมันเร็วตรงนี้
ได้บอก ได้
อยู่พิกัดที่บอกอ่ะ-100ครับ
จะไป
Z 500มาเลย
ลบ70ไม่ใช่เหรอ
เออตอนนี้เขาอยู่ในเมืองไงไม่พี่ไม่ได้อยู่กับที่ตลอดเวลานะเว้ย
ผมรู้ก็ผมถ้าเกิดพอพิกัดมาก็พอรู้ว่าอยู่เมืองไหน
ไอ้เกรียนมันอยู่ตรงไหนวะ
ถึงแล้ว
กลัวมันอยู่คนเดียวเนี่ยแม่งใช้เลกัน
ใครอ่ะ
บอลอยู่ไหนเอ้ย
ที่มา
ใครอ่ะ
หวานอยู่ไหนหวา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 นอยู่ไหนหวานหวานหวาน
GRAIN น่ะ
จีอ๋อไอเกรน
จะเจอกันหน้าสะพานนะหวาน
อยู่นอกเมืองเอ้ยอยู่ในน้ำใกล้
เฮ้ย
หวาน
เบนซ์ตรงนี้เกรียนดีกว่าเนาะ
เออใช่
เออเกรียนดีวะ
มันมีอยู่ที่หนึ่งตรงคอกม้ามันเป็นพื้นที่ต่ำ
แบบคือซุ่มไว้ตรงเนี้ย กดชิปแม่งไม่ได้อุ๊ยโดนอะไรวะ
โห
น้ำเปล่า
มันน่าจะมีปืนเก็บเสียงอะพี่
ไม่
มันมีนะ
ไอเนี่ย UMP5
อ๋อ MP5 มี
หรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่า
MP5 มันไม่เก็บเสียงไง
มันยังมีอยู่ปืนน่ะยิงแล้วเสียงมันไม่ค่อยดัง
ไอพวกปืนพกใช่ปะล่ะ
ทำไมพีจะกลายเป็นดาร์กเนส เฮ้ย คนเดียว
ตอนนี้อยู่
UMP 45ไม่ดัง
เฮ้ยใครอยู่บนบกใครอยู่บนบก เบนซ์เห็นเปล่าเบนซ์เห็นเปล่า
ผมอยู่บนหลังคาเร็วมาหา
อ่ะ จัง
ตรงคอกม้า
เมื่อกี้เจอใครวะ
ห้องม้าผมเองห้องม้าผมอยู่บนบก ไอ้ห้องน้ำอยู่บนหลังคาเออ
ตอนนี้นัดกันเจอที่สะพานใช่ปะ
บนหลังคาไม่ใช่เมื่อกี้อยู่ข้างล่างอ่ะ พี่เห็นแล้วหัวทองใช่ปะ
นัดกันเจอที่สะพานใช่ปะ
เออหัวทองอ่ะ
แต่เมื่อกี้พี่เห็นอยู่ข้างล่างคนนึง
อยู่ไหนไม่รู้ว่าผมไม่เห็นอะมันหมอบอยู่เปล่าวะ
เดี๋ยวจะว่าไปขึ้นทางคอกม้านะ
เบนซ์ไปไหนแล้วเบนซ์อ่ะ
เฮ้ยเหมือนเจอคนอะเหมือนเนี่ยมันนอนอยู่เนี่ย
แถวไหน
ใช่ปะวะ ไม่ใช่มันนี่ พี่ขึ้นมาข้างบนเลยเข้ามา
เฮ้ยใช่พี่ไว้ปะวะน่าพี่ไว้พี่ไว้พี่ไว้เจอพี่ไว้แล้ว
ไหนลุงอ่ะ
ฆ่าคนได้ครับ
ไม่ใช่ลุงฮะ
เอ้ยไหนหวานเออหวานหวานอยู่หลัง
มือครับตบมือ
อยู่นี่ เฮ้ยนั่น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 น่ะใครหัวทองวะ
เฮ้ยข้างบนเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราบนหลังคาปะ
ใครวะเออบนหลังคาบนหลังคา
โอเคโอเค
โอ้จะยิงยิงเออยิง
<laughs>
เฮ้ยจะถึงแล้ว
VIP ถ้าไม่เติม
โอ้สักแป๊บสักแป๊บเมืองนี้นี่
ห้องยาว
เรียบร้อยเลยระวังระวัง
มันมี พลังงานกับวิญญาณซ่อนอยู่นะฮะ
โอเคนะฮะ
คุณไว้สัมผัสได้นะครับ
คุณไว้สัมผัสได้
ตอนนี้แอสแซคคราฟกำลังจะไปไฟกับพวก อะไรวะฮีโร่กับ bandit แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้ใครอยู่เมืองที่เราตอนนี้ใครมาใกล้แล้วบ้างเนี่ย
เขา น้ำตาย ผม
เฮ้ยพี่ไปบวก900เหอะไปเอาปืนไปบวก900
ไม่ใกล้แล้ว ใกล้เป็น10 ครั้งแล้วไม่
ใจเย็นเดี๋ยวเรารอไปพร้อมกันดีกว่าใจเย็น
ตอนนี้อยู่ 84แล้วบวกอ่ะ
เดี๋ยว
ห้าแม็กพี่
เฮ้ย bandit
84เหรอเออ
ตามน้ำ
ไหนไหนไหน
อยู่ทาง
หำเอ้ย
โอ้
84
อยู่คนละโยชน์กันเลยนี่หว่า
แม่งมาอยู่ไซนี่เลย
เฮ้ยมัน กำลังตัวยัง
หูจังไรแมน
เอาไงเราจะอยู่เมืองนี้ก่อนเปล่า
เดี๋ยวคืน
ผมอยู่ตอนนี้ผมอยู่ใกล้คอกม้าแล้วพี่มาคอกม้าหน่อยดิ
เฮ้ยคอกมาเอ้ยมานี่กลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อนมา
ทำไม
ไหนอยู่ในน้ำ
เฮ้ย Zombies พี่ผมพาเพื่อนมาด้วยอ่ะดู
พี่เอผมไปไหนให้ผมไปไหน
พาเพื่อนมาเล่นด้วย
ยิงเลย
<laughs>
มาดูพาเพื่อนมาเล่นด้วยพี่
เพื่อนไหนวะ
Zombies ไง
โอ้
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เอามาเล่นทำไม
กำลังกลับ
ตายตายเกียร์ Zombies เกียร์ Zombies ไหนพี่กำลังไปคอกม้ากันนึง
พี่ระวังนะข้างหลังคอกไม้มีคนอยู่2คน
ใช่เหรอ คอกม้าพิกัดอะไรเนี่ย
เตรียมปืน
กำลังมาทางน้ำ
ฮะ คอกม้าพิกัดอะไรครับ
พิกัด-25
เอ้ย พี่อยู่เอ้ยเฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว เฮ้ยพี่เห็นคนนึงพี่เห็นคนนึง สวยแล้ว
ผมเองเพียบเลย
หูยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ใครอ่ะ
เกือบตะ
ใช่พี่เปล่าที่ว่ายอยู่ในน้ำ
เออพี่เองพี่เอง
แล้วใครข้างหลังพี่หมวก
ผมอยู่บนหลังคา
เบนซ์อันนี้พวกเราหมดเลยบนหลังคาคนนึงบนหลังคาคอกม้า ไหนเจอคนตรงไหน
ก็พวกพี่แหละ
เอ้า
โอ้ตกใจหมดไม่มีปืนเนี่ย
อย่ามายืนกันแถวนี้นะเว้ย
อ่ะเอาปืนให้ปืนไหมฮะปืนไหม
เอา เฮ้ยใครตีกัน
มา
ผมว่าเดี๋ยวนะสงสัยเราคงต้องเข้าไปในป่ากันอีกรอบแล้วแหละเราจะไปหาเสบียงแต่วันนี้เราพอแค่นี้เดี๋ยววันนี้เราแคสกันมาเยอะแล้วมากเลยนะ
โอ้ เสบียงผมมีนะ
วันนี้พอแค่นี้กัน